เฮ้ย
อ๋อไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เวนนอมสายพันธุ์ไหนวะเนี่ย
ว่าฉันพูดอะไรโอเคเรื่องของเรื่องคือฉันอยากจะอยู่โดยไม่มีแกคอยร้องงีดงาดข้างหูฉันตลอดเวลาร้องอยากกินคนเลวไม่ก็ประชดฉันเรื่องแอนไม่ก็ทำลายบ้านฉันหรือทำลายชีวิตฉัน
ว่าไม่ใช่สายพันธุ์ยางมะตอยแน่เลย ดูดิ เฮ้ นี่มาสีคูปะเนี่ย ดูมันดิ
แกรู้ไหมว่าแกโชคดีแค่ไหนที่ฉันเลือกแก
ดูดิ สายพันธุ์ไหนวะเนี่ย
แกเลือกฉันเหรอ ฉันเป็นคนเดียวที่รับแกเข้ามาเพื่อนๆที่ผัวแกออกจากดาวมิงมองเพราะไม่มีใครเอาแกแกมันหมาหัวเน่าคุ้มกันมาหมาแกสิแกคุ้มกันอะไรไม่ได้แกมันกากแกหางานทำ
โคตรเหมือน นี่มันไอตัวแดงวะเนี่ย นี่ตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกมาแล้ว ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ บาดแผล <laughs> เพียบ ตัวหนึ่ง ไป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 ที่อื่น ไปที่อื่น ตัวนี้ใหญ่เอาเรื่อง ออกมาแล้ว นี่ดอกไม้ทะเล
เอ็ดดี้ขอโทษด้วยนะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ที่ฉันซ่อมหัวใจไม่ได้
ปุ๊บปุ๊บ
ความเจ็บปวดทางใจมันหนักกว่าทางกายมากและมันก็เจ็บนานกว่า
มันคุ้นๆนะเนี่ย มันรู้สึกแบบว่า
สิ่งที่แกต้องทำคือสวมหัวใจของลูกผู้ชายและสู้มัน
แม่งดูดมือ ไปแล้ว รู้สึกคุ้นๆนะความรู้สึกที่นิ้ว ชิบหายแล้วเจอเวนนอมกลางทะเล
เอ็ดดี้ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันซ่อมหัวใจไม่ได้
เวนนอม
ความเจ็บปวดทางใจมันหนักกว่าทางกายมาก
เอามีกุ้งด้วย <laughs> เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้กุ้งออกมาเดี๋ยวโดนสิง
และมันก็เจ็บนานกว่า สิ่งที่แกต้องทำคือสวมหัวใจของลูกผู้ชายและสู้มัน
ออกมานี่ โคตรเหมือนอะ เหมือนนะ เหมือนนะ นี่ก็อีกหนึ่งตัว แล้วก็ใหญ่เอาเรื่องนะตัวนี้ แล้วก็ไม่เท่าไหร่ น้ำพุ่งปิดเลย อุ้ยน้ำแตกเลยอะ น้ำหอยแตก ไอ้โจ๊กเลย ขาดด้วยปะเนี่ย น่าจะขาดนะ ไม่ขาดไม่ขาด เฮ้ย มองไม่ค่อยเห็นฮะ ได้อยู่ พอได้อยู่ มีตัวนะอยู่ไหนวะ ดูก่อน ใช่เมื่อกี้เห็นแวบๆอ้าวไปไหนรู้วะ ตัวเริ่มเลย รูอะไรวะเนี่ย น้ำใสปิ๊งเลย ไปไหนวะ